หลังจากมีข่าวออกมาว่าเจ้าตัวไม่ได้อยู่ในแผนนำทีมของรูเบน อโมริมและเตรียมตัวแยกย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อย วันนี้เราเลยจะพามาส่องรองเท้าสตั๊ดของ Marcus Rashford ตั้งแต่แจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ในปี 2016 จนถึงปัจจุบันปี 2024 เข้า 2025 เนี่ย เจ้าตัวได้ใส่รองเท้าอะไรไปบ้าง อาจจะไม่ได้ครบทุกตัวนะครับ เราจะมาเล่าโมเมนต์ช่วงเวลาสำคัญที่เจ้าตัวมีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกับช่วงนั้นเขาได้ใส่รองเท้าอะไรไปบ้างนั่นเอง เริ่มในซีซั่น 2015 ถึง 2016 นะครับ เป็นซีซั่นที่แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการ โดยการเดบิวต์ในฝันกับการลงมาเล่นในศึกยูโรปาลีก โดยยิงไปทั้งหมด 2 ประตูในนาทีที่ 63 และ 75 ในเกมที่พบกับ FC มิทิแลนด์นั่นเอง โดยเขาสวมใส่ Nike Mercurial Vapor X Black Edition Academy นะครับ และไม่นานหลังจากเกมนั้นครับก็เปิดตัวในศึกพรีเมียร์ลีกพบกับอาร์เซนอลโดยการยิงขึ้นนำ 1-0 และ 2-0 นั่นเอง และยังคงใส่รองเท้าตัว Mercurial Vapor X อยู่นะครับ และต่อมาได้ยิงประตูชัย 1-0 ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้โดยสวมใส่ Nike Mercurial Vapor X Orange และปิดท้ายในฤดูกาล 2015-2016 ด้วยการเป็นแชมป์ FA Cup ที่พบกับ Crystal Palace โดยได้ประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษจากเจสซี่ลินการ์ดนั่นเองในนาทีที่ 110 โดยสถิติรวมของเจ้าตัวเนี่ยยิงไปทั้งหมด 12 ประตูกับ 2 แอสซิสต์รวมทุกรายการ และต่อมาในปี 2016 ถึง 2017 นะครับก็ได้ทริปเปิลแชมป์ทันที โดยการเปิดฤดูกาลมาได้แชมป์ Community Shield พบกับ Leicester City โดยเขาได้สวมใส่ Nike Mercurial Superfly 5 ใน Collection Spark Brilliant และมาได้แชมป์ EFL Carabao Cup นะครับที่พบกับ Southampton ชนะไป 3-2 โดยสวมใส่ Nike Hypervenom Phantom 3 ใน Collection Radiation Flare และปิดท้ายโดยการได้แชมป์ Europa League นะครับที่พบกับ Ajax Amsterdam โดยสวมใส่ Nike Hypervenom Phantom 3 ใน Collection Motion Blur นั่นเองนะครับ โดยสถิติรวมในซีซั่นนี้นะครับยิงไปทั้งหมด 11 ประตูกับ 5 แอสซิสต์รวมทุกรายการ ในซีซั่น 2017 ถึง 2018 นะครับไฮไลท์หลักก็คือการพา 2 แชมป์ให้กับเรอัลมาดริดในศึกซูเปอร์คัพโดยสวมใส่ Nike Hypervenom Phantom 3 ใน Collection Lock In Let Loose ก่อนที่จะมาโยกหลอกเพื่อนร่วมทีมชาติอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลในศึกแดงเดือดเหมา 2 ประตู ชนะลิเวอร์พูลไป 2-1 โดยการสวมใส่ Nike Hypervenom Phantom 3 ใน Collection Fast AF ก่อนที่จะมาพ่ายให้กับเชลซีในศึก FA Cup Final โดยการสวมใส่ Nike Hypervenom Phantom 3 ใน Collection Game of Goal ซึ่งในฤดูกาลนี้นะครับมันจะมีช่วงบอลโลกเนาะที่รัสเซียนะครับซึ่งไฮไลท์ในจุดนั้นก็เป็นปีที่ทีมชาติอังกฤษเนี่ยได้ทะลุเข้าไปในรอบ 4 ทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับแต่ในส่วนตัวของ Marcus Rashford เนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันมากนะครับโดยผลงานก็คือสถิติ 0 ประตู 0 แอสซิสต์โดยการสวมใส่ Nike Hypervenom Phantom 3 ใน Collection Just Do It ซึ่งเป็น Collection ฟุตบอลโลกปี 2018 นั่นเอง ในซีซั่น 2018 ถึง 2019 นะครับไฮไลท์ก็คือการสวมใส่ Nike Phantom Venom ใน Collection Game Over เคลียร์ปารีสแซงต์แชร์แมงของประธานเป้นะครับตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในการยิงจุดโทษ ชนะปารีสไป 3-1 ผ่านเข้ารอบด้วยกฎ away goal นั่นเอง ก่อนที่สถิติรวมทั้งหมดในซีซั่นนั้นนะครับจะยิงไปทั้งหมด 13 ประตูกับ 7 แอสซิสต์รวมทุกรายการนั่นเอง และมาในซีซั่น 2019 ถึง 2020 นะครับเป็นปีแรกที่ Marcus Rashford ยิงทะลุ 20 ประตูนะครับโดยการสวมใส่ Nike Phantom Venom ในคอลเลคชัน New Light ในช่วง Pre-Season ที่พบกับ AC มิลานและมาปิดท้ายในซีซั่นนี้ด้วยการยิงฟรีคิกระยะประมาณ 40 หลาใส่เชลซีในศึกคาราบาวครับนั่นเองนะครับโดยการสวมใส่ Nike Mercurial Superfly 7 ในคอลเลคชัน New Light Pack ซึ่งเป็น Next Generation ของ Superfly 7 อีกด้วยนะครับโดยสถิติรวมในซีซั่นนี้ก็คือการยิง 22 ประตูกับ 9 แอสซิสต์รวมทุกรายการนั่นเอง ก่อนที่จะมาซีซั่นของโควิดนะครับในฤดูกาล 2020-2021 เนี่ยมีไฮไลท์ก็คือการลงมาเป็นสำรองนะครับยิงแฮตทริกใส่อาร์เบไลป์ซิกทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะไป 5-0 นั่นเองโดยการสวมใส่ Nike Mercurial Superfly 7 ในคอลเลคชัน Under the Radar ก่อนที่ในซีซั่นนั้นเนี่ยจะมาเป็นแพะรับบาปร่วมกับเจดอนซานโชแล้วก็บูกาโยซาก้าโดยการลงมายิงจุดโทษโดยเฉพาะนะครับในนัดชิงยูโรปี 2024 ก่อนที่จะยิงจุดโทษไปชนเสาทำให้ 3 คนเนี่ยถูกตราหน้าว่าเป็นคนที่ทำให้ทีมชาติอังกฤษเนี่ยไม่ได้แชมป์ยูโรนั่นเอง โดยสถิติรวมนะครับในซีซั่นนี้ก็คือการยิง 21 ประตูและ 13 แอสซิสต์รวมทุกรายการนั่นเอง กระโดดข้ามมาในซีซั่น 2022-2023 นะครับเป็นช่วง prime ของ Marcus Rashford เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าได้ยิงทะลุ 30 ประตูนะครับเป็นครั้งแรก ซึ่งไฮไลท์ก็คือการยิง 1 ประตูในศึกคาราบาวครับนัดชิงที่พบกับนิวคาสเซิลโดยการสวมใส่ Nike Mercurial Superfly 9 ใน Collection Blast รวมทั้งเป็นดาวซัลโวในรายการนี้อีกด้วยนะครับแถมในรายการยูโรปาลีกเจ้าตัวก็เป็นดาวซัลโวร่วมอยู่ที่ 6 ประตูอีกด้วย โดยการสวมใส่ Nike Mercurial Superfly 9 Luminous Pack และปิดท้ายด้วยการเป็น Player of the Year ของสโมสร Manchester United อีกด้วย และมาในซีซั่นที่เริ่มจะตกต่ำแล้วก็คือในช่วงปี 2023-2024 นะครับก็ไม่ได้มีผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันที่ดีมากนักนะครับยิงไปเพียงแค่ 8 ประตูกับ 5 แอสซิสต์นะครับแถมอันดับของสโมสรก็ร่วงอยู่ที่ 8 อีกด้วย ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนะครับจะปิดท้ายซีซั่นด้วยการเป็นแชมป์ FA ครับมาปลอบใจปราชัยแมนซิตี้ไป 2-1 โดยเจ้าตัวเนี่ยได้สวมใส่รองเท้า Nike Mercurial Superfly 9 Marcus Rashford Signature Boot อีกด้วย และมาในฤดูกาลล่าสุดก็คือปี 2024-2025 นะครับก็คือยังไม่จบฤดูกาลเนาะแถมการมาของรูเบน อาโมริมที่เปลี่ยนระบบการเล่นใหม่ทั้งหมด แล้วก็พาฟอร์มของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนเนี่ยตกฮวบๆเลยนะครับเจ้าตัวแรชฟอร์ดเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนี้ไปด้วย แถมในรายของแรชฟอร์ดเหมือนจะแย่ที่สุดด้วยนะครับเพราะว่าการแสดงท่าทางทั้งในสนามและนอกสนามรวมไปถึงบทสัมภาษณ์ต่างๆ ถูก drop ไป 4 นัดติดจนล่าสุดก็โดนตั้งค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วขายให้ราคาดีอยู่ที่ประมาณ 40-60 ล้านปอนด์เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะขายเขาออกจากทีมนะครับซึ่งในเกมสุดท้ายที่เจ้าตัวได้ลงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนที่เราถ่ายนี่ก็คือเป็นการไปเยือนนะครับ FC Victoria โดยการสวมใส่ Nike Mercurial Superfly 10 ใน Collection Blueprint แต่ก็ไม่แคล้วนะ เจ้าตัวได้ลงเพียงแค่ 45 นาที หรือว่าครึ่งแรกเพียงเท่านั้นเองนะครับโดยสรุปของคลิปนี้นะครับ Marcus Rashford เนี่ยถือว่าเป็นดาวเตะที่ถูกตั้งความหวังแล้วก็อยู่ในภาวะที่กำลังพัฒนามาเรื่อยเนาะมันมีช่วงที่เจ้าตัวเนี่ยแตะต้องไม่ได้เลยได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลและจู่ๆดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็มาสู่นักเตะที่พร้อมขาย ทันที เจ้าตัวได้สวมใส่รองเท้าสายความเร็วมาตั้งแต่เปิดตัวในปี 2016 นะครับ โดยการสวมใส่ Nike Mercurial Vapor 10 ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นสายโจมตีหรือว่าสาย Power ใน Nike Hypervenom Phantom 3 ลากยาวมาในเจนใหม่อย่างตัว Phantom Venom ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นสายความเร็วกับ Nike Mercurial Superfly 7 และก็ใช้ซีรีส์สายความเร็วมาจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือตัว Mercurial Superfly 10 นั่นเองนะครับ ซึ่งไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรสำหรับเจ้าตัว Marcus Rashford เราก็ต้องขอขอบคุณที่เจ้าตัวได้สร้างความทรงจำดีๆนะครับในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาให้เราได้เห็นได้จดจำและก็ขอให้ปีใหม่ปี 2025 นี้ เจ้าตัว Marcus Rashford ได้ย้ายไปในที่ที่มีความสุขสบายตัวสบายใจที่จะลงเล่นฟุตบอลอีกครั้งนะครับ ขอให้แฟนๆทุกคนที่ติดตามช่องเคนสบูธมีแต่ความสุขพบแต่ความเจริญสุขๆร่ำๆรวยๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็กลับมาเล่นฟุตบอลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาตลอด ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูฟุตบอลแล้วก็ดูรองเท้าสตั๊ดไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ